วันแรกวันนี้ก็จะพาเดินดูก่อนนะคะ ว่าที่เบอร์ลินเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ในความรู้สึกแรกเลยที่บอกว่าจะมาเยอรมนีพี่ตือนึกถึงอะไร
หนาว
เรานึกถึงขาหมูเยอรมันได้กินยัง
ยัง
ดูเป็นเมืองที่แบบประชาชนมีเสรีภาพอะ มีม็อบเต็มเลยทั่วเมืองเลย
รสชาติมัน หรือมันต้มจนแอลกอฮอล์มันออกไปหมดแล้วก็ไม่รู้อะ
ไม่รู้แต่หนูว่าอร่อยอ่ะ
เหรอ
มองไปรอบๆของลานนี้เนี่ย ก็จะมีประชาชนที่ออกมาประท้วงในหัวข้อต่างๆนะคะ มีทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีอีกม็อบหนึ่งเล็กๆเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องของการถือครองอาวุธนั่นเองนะคะ
Deutschland auch mehrheitsfähig zu machen, der mit seinen Studien, mit seinen Klagen dazu beigetragen hat, dass die Atomlobby eben nicht machen konnte, was sie wollte. Ich freue mich, dass Juliane Dickel zu uns
ผู้ชมคะ เราอยู่กับพี่แมรี่นะคะ ซึ่งอยู่ฟรีดนอร์แมนแล้วก็ทำเกี่ยวกับภาคประชาชนในประเทศไทย และมีโอกาสได้มาที่เยอรมนีแล้วก็ได้เห็นภาพของการประท้วงสำหรับการประท้วงประชาชนที่นี่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไหมคะพี่แมรี่คะ
เป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเห็นการประท้วงได้ในทุกเมืองแล้วก็ทุกพื้นที่นะคะ แต่ว่าอันนี้อาจจะมีนัยยะนิดนึงตรงที่ข้างหลังเนี่ยมันเป็นรัฐสภา ถ้าเรามองไปเราจะเห็นรถตำรวจที่เนี่ยค่ะเขาก็จะมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัย ประชาธิปไตยของเยอรมันเรียกว่ามันอยู่ใน DNA เนาะเขาก็จะเหมือนกับรู้เลยว่าเขาทำได้อะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานอะ
ตอนนี้นุ่นลองมาเดินในอนุสรณ์สถานโฮโลคอสต์นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ไว้อาลัยให้กับชาวยิวนับล้านชีวิตที่ต้องมาเสียชีวิตจากการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของพรรคนาซี ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ สร้างบล็อกปูนแบบนี้ค่ะ อยู่ที่ 2,711 ชิ้นนะคะ ก็สะท้อนถึงภาพคล้ายๆกับหลุมฝังศพเนี่ยค่ะ เพื่อให้เห็นถึงความทุกข์ระทมของชาวยิวที่ต้องเสียชีวิตด้วยนะคะคือจะมีประชาชนที่นำดอกไม้นะคะ มาวางไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อไว้อาลัย ให้กับ ชาวยิวที่จากไปนั่นเองค่ะ
เยอรมันเป็นต้นแบบของการเมืองในระบบหลายพรรคที่ทำงานได้และเรียกว่า working multi-party system คนเยอรมันออกแบบระบบเลือกตั้งที่ไม่ต้องการให้มีพรรคใดพรรคหนึ่งครอบงำได้
อืม
อย่างตะวันตกเนี่ยอนุรักษ์นิยมเขาหมายถึงอนุรักษ์นิยมทางเศรษฐกิจเขาไม่อยากให้รัฐบาลเข้ามาแทรกแซงมาตรการทางเศรษฐกิจ แต่ของไทยเนี่ยพอพูดถึงอนุรักษ์นิยมปุ๊บจะไปโยงกับความเป็นชาตินิยม และก็มักจะปฏิเสธการเลือกตั้ง Militant Democracy ของเยอรมันเนี่ยก็คือถ้าคุณมีแนวคิดที่สุดโต่งที่คุณอยากล้มล้างประชาธิปไตย อันนี้เขายุบพรรคคุณได้ แต่ของไทยเนี่ยเอาแนวคิดนี้มา แล้วก็มาใช้การยุบพรรคพร่ำเพรื่อต้องบอกแบบนั้น การรัฐประหารหลายครั้งเนี่ยก็ล้มล้างประชาธิปไตย แต่คณะรัฐประหารเนี่ยยังอยู่
อืม
แต่พรรคการเมืองซึ่งต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยกลับถูกยุบ ตรงนี้จึงเป็นการนำแนวคิดของเยอรมันมาใช้ที่กลับหัวกลับหาง เดิมเนี่ยก็คือมีกำแพงกั้นที่เราทราบกันก็คือในชื่อกำแพงเบอร์ลิน ช่วงที่มีกำแพงแบ่งระหว่างตะวันออกตะวันตกเนี่ยก็จะมีจุดตรวจจุดตรวจเนี่ยจะมี 3 จุด Checkpoint Charlie เนี่ยเป็นจุดตรวจที่ 3 ทีนี้ในภาษาการทหารนะคะเขาไม่เรียก
อืม
1 2 3 1เนี่ยเขาเรียกอัลฟา
ค่ะ
2เนี่ยเขาเรียกบราโวแล้ว 3เนี่ยเขาเรียกชาลี
อืม
หลังสงครามโลกเนี่ยจะมีพรรคหลักๆอยู่ 3 พรรค Social Democrat นะคะแล้วก็พรรค Christian Democrat แล้วก็พรรค Free Democratic Party นะคะดังนั้นการร่วมรัฐบาลก็จะสลับกันระหว่าง 3 พรรคนี้นะคะแต่เมื่อสังคมมันเปลี่ยนไปมันเกิดพรรคเล็กๆขึ้นมาจะมาร่วมได้ก็ต้องได้คะแนนเสียงประชาชนก่อนนะคะประชาชนไปเลือกตั้งพรรคก็จะเขาเรียกว่าส่งสัญญาณว่า เราอยากร่วมกับพรรคยูนะขั้นตอนที่2เนี่ยก็คือเป็นขั้นตอนที่ประชาชนเป็นคนตัดสินล่ะว่าจะเลือกพรรคไหนเข้าไปทีนี้พอขั้นตอนที่3ก็คือขั้นตอนที่รู้ละว่าพรรคไหนได้เท่าไหร่ถ้าพรรคที่คิดว่ารวมกันแล้วมีความเป็นไปได้เนี่ยก็จะมาคุยกันว่าเราจะยอมรับกันได้ไหมนโยบายของคุณเป็นยังไงอะไรที่เรารับได้รับไม่ได้นะคะแล้วก็มาจัดทำเป็นคล้ายๆกับเป็น policy ของพรรคร่วมเป็นนโยบายของพรรคร่วม
ทำไมบรรดานักการเมืองเนี่ยที่เขามีอุดมการณ์ทางการเมืองแต่ละพรรคที่ต่างกันทำไมเขาถึงร่วมกันทำตามกฎกติกานี้ได้คะอาจารย์คะ
คนในชาติเนี่ยยอมรับแล้วเขาให้หลักประกันหลักการของการมีพรรคร่วมรัฐบาลเนื่องจากเขาเห็นว่ามันคือการประนีประนอมมันไม่ต้องการให้มีพรรคใดพรรคหนึ่งเป็นพรรคที่เข้มแข็งมันมีหลักการบางอย่างของการตั้งพรรคร่วมนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยคือคุณต้องโปร่งใส นะคะและอย่างที่สองคือคุณต้องทำให้เป็นทางการ เยอรมันเป็นตัวอย่างของการมีรัฐบาลผสมที่รัฐบาลมีเสถียรภาพและมีประสิทธิภาพไปด้วย
เราพอจะมีโอกาสที่จะเป็นบรรยากาศลักษณะนี้ได้บ้างไหมคะ
ในแง่หนึ่งก็เป็นไปได้ แต่ความต่างกันและความยากลำบากของไทยเนี่ยก็คือว่าความขัดแย้งในสังคมไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนและซับซ้อน มันเป็นเรื่องของเนี่ยสีเสื้อใช่ไหมคะ เรื่องของทหาร การประนีประนอมที่ต้องการลดความขัดแย้งและการแบ่ง ไม่ให้มันเกิดฝักฝ่ายทางการเมืองเนี่ย การมีพรรคร่วมรัฐบาลก็ถือว่าเป็น เครื่องมือหนึ่งที่เยอรมันใช้ประสบความสำเร็จ อาจจะเอามาเป็น ตัวอย่างและอุทาหรณ์ว่าการจัดตั้งพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ประสานประโยชน์ของความแตกต่างทางความคิด และทำให้ผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ยได้รับการดูแลสูงที่สุด เพราะว่ามันถูกการประนีประนอมและปรับปรุงให้มันเหมาะกับทุกฝ่ายแล้ว
บราโวค่ะอาจารย์นั่นคือความหวังที่เราอยากจะเห็นในการเลือกตั้ง
Bravo ชาลี
66 ปีนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมทั้งหมดนี่คือความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะของการจัดตั้งรัฐบาลร่วมซึ่งเป็นกรณีศึกษาของเยอรมนีวันนี้ขอบคุณอาจารย์สิริพันธ์มากค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย